ครับผมสวัสดีครับขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องชวนชมไผ่น้อยนะครับ วันนี้มาปลูกไม้ครับวันนี้ หลังจากที่ แขวนไว้ครบเจ็ดวันแล้วครับเนี่ย ก็ ผมดูอาการไม้แค่เจ็ดวันนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้วครับเนี่ยวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสองนะครับ ชวนชมแขวนไว้เป็นเดือนก็ไม่ตายครับ ให้ตายไม่ตายแน่นอนครับมีแต่ใบออกดอกออก นี่ครับ แม่พันธุ์ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ <coughs> วันนี้สีหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ไม่ได้นอนเมื่อคืน ผมทาน้ำยานะครับทาน้ำยากันเชื้อราไว้นะครับแล้วก็ไปแขวนไว้ในในร่ม แล้วก็ เมื่อเช้าก็เอาปูนแดงมาป้ายอีกนิดนึงครับ เย็นนี้ก็เลยจะเอาลงดินเลยปลูกเลยนะครับ เพราะว่า ฝนแรงมากครับพี่น้องครับวันนี้แรงสุดๆ <coughs> เข้าหน้าฝนจริงๆจังๆแล้วครับทั่วประเทศแน่นอน ต้นไม้ก็เสียหายไปเหมือนกันครับวันนี้ ลมมันแรงครับทั้งลมทั้งฝนนะครับ ก่อนจะปลูกไม้วันนี้ครับจะมาแนะนำเรื่องการใช้ บี หนึ่ง นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ ชื่นชอบชวนชมและ ซื้อ บี หนึ่ง มาใช้งานนะครับ บี หนึ่ง มีทั้งของไทยและของนอกนะครับแต่คุณภาพเหมือนเหมือนกันนะครับ ความแรงก็จะเหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดสีแดงนี่คือของไทยครับ ฝาขาวของนอก นะครับผมซื้อมาทั้งสองขวดทั้งสองอย่างทั้งสองแบบ ทั้งสองประเทศที่ผลิตครับ จะบอกว่า <coughs> ถ้า พี่น้องท่านใดใช้ บี หนึ่ง นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ อย่าไปใช้เยอะ มันสามารถทำลายต้นชวนชม ที่ยังไม่แข็งแรงพอนะครับที่ต้นไม่ใหญ่พอ มันทำลายให้ชวนชมของท่านเสียหายได้นะครับ ก็จะมีรอยไหม้เลยครับ ใช้อย่างระมัดระวังนะครับใช้น้อย ใช้น้อยๆแต่ใช้บ่อย ไม่เสียหายกับไม้แน่นอนครับ ถ้าท่านใช้เกินกำหนดนะครับไม้ท่านตายแน่นอน สำหรับไม้ที่ต้นยังเล็กอยู่นะครับ และอีกอย่างนะครับ สำหรับการใช้ บี หนึ่ง ถ้าอยากได้ผลดีนะครับ อย่าใช้ตอนเช้า อย่าใช้ตอนกลางวันนะครับ เพราะว่า ในช่วงตอนกลางวันน่ะ แดดมันแรงครับมันมีแสงแดด ชวนชมของเรา ยังร้อนอยู่นะครับ หลังจากที่เราเอาไว้กลางแดด กลางแจ้งนะครับ บี หนึ่ง ถ้าอยากให้ได้ผลดีนะครับ ให้ท่านใช้ ในช่วงเย็นนะครับ ผสมน้ำฉีดราด ใช้น้อยแต่ใช้บ่อยครับ จำไว้นะครับใช้ บี หนึ่ง ต้องใช้ตอนเย็นนะครับ ช่วงอากาศเย็นๆไม้ก็เย็นๆนะครับ จะได้ผลผลิตดี สมมุติว่าเย็นนี้เราใส่ บี หนึ่ง ผสมน้ำ จะฉีดหรือราด พรุ่งนี้เช้า ให้ท่าน เอาน้ำมาล้างใบด้วยนะครับ ถ้าท่านจะฉีดพ่นทั้งต้นทั้งใบนะครับ ให้นำน้ำ มาฉีดล้างใบอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า <coughs> ถึงเวลากลางวันแล้ว แสงแดดก็ จะแรงหน่อยนะครับ ก็ให้ใช้กันอย่างระมัดระวัง อันไหนที่ผมเคยทำเคยใช้มันพลาดก็จะมาบอกมาเล่าให้ฟังนะครับ ท่านใดเคยใช้แบบไหนก็ ใช้ดี ก็แล้วแต่นะครับสำหรับผม ลองมาหมดแล้ว ผมก็ใช้นะครับนี่ใช้เหมือนกัน แต่นานๆทีครับไม่ได้ใช้บ่อย ก็จะใช้อย่างระมัดระวังครับ สำหรับ บี หนึ่ง ครับ ใช้ในช่วงเย็นนะครับดีที่สุด วันนี้จะพามาปลูกไม้ครับเนี่ย นะครับ จะพามาดูวิธีการปลูกไม้สำหรับ วิธีของผมเองนะครับ รากเขียวแล้วครับ ก็เลยจะเอาลงดินเลย ฝนก็จะตกอีกแล้ว แขวนไว้ตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้วครับ นี่ครับ แขวนไว้ดูอาการครับดูอาการไม้หลังจากที่เราสั่งซื้อ เพราะว่ามันไม่ใช่ไม้ที่เราปลูกเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ต่อไปครับ สำหรับ ชวนชมที่สั่งซื้อมานะครับ การลองก้นกระถางวันนี้ทีแรกว่าจะใช้ถ่านนะครับ ก็เลยเปลี่ยนใจ จะใช้เหมือนเดิมครับ นี่คือโฟมครับโฟม ครับผม พอดีโฟมนี้ผมเอาออกมาจากกระถางเก่านะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยลองไปเนี่ยนี่ครับเลยมานิดนึงนะครับ นี่ครับ รองก้นกระถางด้วยโฟมนะครับไม่ได้รองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับแต่อย่างใดนะครับ ส่วนดินปลูกก็จะมีมะพร้าวสับนี่นะครับมะพร้าวสับ ผมก็จะเทลงไป ครับผม ดูแล้วน่าจะใช้เยอะอยู่นะครับ มะพร้าวสับนี่ซื้อมานะครับมะพร้าวสับเล็ก ไม่รู้เล็กจริงหรือเปล่าครับ เบอร์เลอร์เบอร์ล่าเลยครับนี่ มันไม่ใช่เล็กแล้วครับ มีมะพร้าวสับ ผสม นี่ครับ แกลบดำและก็ทราย ทรายก่อสร้างครับ มะพร้าวสับ ผสมทรายผสมแกลบดำ นะครับผม เทเลยไป นี่ครับเทลงไปเลย ก็จะมีแกลบดำนะครับ ขออนุญาตยืนพี่น้อง นี่ครับ จะเห็นกันไหมเนาะ ไม่ได้ตวงนะครับอัตรา ก็จะดูว่า มะพร้าวสับ จะเยอะกว่านะครับจะใช้มะพร้าวสับเยอะกว่า กว่าแกลบดำ เยอะกว่าทรายนะครับ ผมก็จะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันแบบนี้นะครับ สำหรับผมไม่มีการใช้ <coughs> ใบก้ามปูหมักครับ แล้วก็ อีกอย่างก็คือนี่ครับดินร่อน นี่คือดินร่อนนะครับ <coughs> ดินถุงตามร้านทั่วไปที่เขาว่าดิน ใบหมักก้ามปูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะมาผสมกัน นะครับ ผสมให้เข้ากันไปเลย ดินร่อนผมไม่ได้ใส่เยอะนะครับ เพราะว่า กลัวน้ำมันระบายช้านะครับ เขาให้มันเข้ากันครับ ก่อนที่เราจะไป ใส่กระถางครับผม เราจะมาเริ่มปลูกกันเลย หนึ่ง ขั้นตอนต่อไปก็คือ ไหนล่ะ <coughs> เอาดินที่เราผสมไว้นะครับ กลบลงไป ผม ดินที่เราผสมไว้กลบลงไป นะครับเทลงไปครับ นี่ เกลี่ยหน่อยครับ ให้เสมอ เพื่อ ที่เราจะ เอาปุ๋ยใส่นะครับ เราก็จะเอาปุ๋ยรองก้นอีกครั้งหนึ่ง สำหรับปุ๋ยที่จะรองก้นนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยตัวนี้ครับ เหมือนเดิม ออสโมโคส ปุ๋ยออสโมโคสครับ รากเดินหาปุ๋ยนะครับไม่ใช่ปุ๋ยเดินหาราก เราก็ต้อง เอาปุ๋ย นี่ครับโรยขอบขอบกระถางนะครับ โรยไปเลยขอบขอบกระถาง ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับสำหรับเอาไว้ทำพันธุ์ ผมก็คงจะใส่ปุ๋ยเยอะ พอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีอีก <coughs> สองตัว นี่ครับปุ๋ยทั่วไปครับ ก็จะใส่ไปนิดนึงครับ ตัวนี้ไม่ใส่เยอะนะครับไม่ใส่เยอะ ผมก็จะใส่ โรยไปสักนิดนึงครับ แล้วก็จะตามด้วยปุ๋ย บำรุงดอก นำเข้าจากญี่ปุ่นครับเห็นไหมน้อ นี่นะครับ ก็จะใส่โรยลงไปเหมือนกับที่เราใช้ออสโมโคส ครับผมนี่คือชั้นที่หนึ่งนะครับ ชั้นที่หนึ่ง ต่อไปก็ จะเอาดินมา ดินที่เราผสมไว้นะครับก็เทลงไปอีกครับ กลบลงไป นี่ครับ กลบลงไปครับ ก่อนที่จะเอาไม้ลงไปปลูกนะครับ อ้าวฝนจะตกแล้วพี่น้อง กดนิดนึง กดลงไปเลยครับ ให้ด้านข้าง กดด้านข้างเข้ามา ให้ตรงกลางมันนูนขึ้นมานะครับ แล้วก็ดู ถ้าดินไม่พอก็ใส่ไปอีกครับ นี่ครับ เรียบร้อย ก็จะได้แบบนี้นะครับ จะเห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับผมก็จะวางลงไปเลยนะครับ ตั้งให้ตรง นี่ครับเพราะว่า มันไม่ใช่รากตะขาบนะครับตัวนี้ ผมก็จะ จะใช้หลักการง่ายๆครับที่ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไร ตัวนี้ไม่ต้องไปจัดรากนะครับผมไม่ผมไม่จัดรากครับ เพราะว่า ผมเอามาทำพันธุ์ครับ ผมไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องไปจัดรากอะไรให้สวยงามมากมายนะครับ ขอสักนิดๆหน่อยๆพอแค่เอาเอาแค่อยู่นะครับ จริงๆมันสามารถจัดได้ครับ จะตัด แต่งกิ่ง ไอ้แต่งรากตั้งแต่ต้นก็ได้ครับนี่ค่อยค่อยเอามาปลูกนะครับ แต่ต้นนี้ผม ไม่ได้ทำอะไรนะครับ หลังจากที่ได้ทรงนะครับ ได้ตำแหน่งแล้วเราก็เอาดินมากบไว้นะครับ กบไว้ก่อน กบไปครับเพื่อให้เขาอยู่ตัวนะครับ เพื่อให้ไม้ไม่เอียง นะครับ จัดให้ดีนะครับจัดให้เข้าท่าเข้าที่ ตามที่เราต้องการครับ กดลงนิดนึง ไม้ก็อยู่ๆทรงแบบนี้ครับ การปลูกชวนชมนะครับ ก็ ดูให้ไม้มัน ตรงนะครับ ไม้มันเอียงไปทางไหนเราก็จัดให้มันตรงตรงกลางกระถางไว้นะครับ เวลามันโตมาจะได้สวยงาม แล้วก็เอาดินกลบอีกครับเพื่อให้เขาอยู่ตัวให้แน่น ไม่ให้เขาล้มหรือเอียงนะครับ ผมก็จะหมุนเอาเนี่ยเพราะว่ามีตัวที่ ที่เขาออกกำลังกายนะครับ ดินที่ผสมไว้ก็คงจะเป๊ะพอดีนะครับนี่ ไม่มากไม่น้อยและก็ไม่เกินนะครับ อ่ะนี่จะกบไว้ก่อนครับจะกบรากไว้ก่อน นะครับ ช่วงนี้หน้าฝน หลังจากปลูกได้ที่แล้วครับ ที่ขาดไม่ได้อีกรอบหนึ่งก็คือ ออสโมโคสนะครับผม โรยไปครับ ให้รากเขาเดินหาปุ๋ยนะครับไม่ใช่เอา ปุ๋ยไปหว่านใส่ลำต้นนะครับมันไม่ใช่ข้าวนะครับ สำหรับ ต้นไม้ เราต้องให้รากเดินหาต้นหาหาปุ๋ยนะครับไม่ต้องให้ปุ๋ย เดินไปหารากนะครับ นี่ครับก็จะกดไว้หน่อยโอเคครับนี่ นะจ๊ะ ก็จะตามด้วยปุ๋ยเดิมอีกครับ ปุ๋ยบำรุงดอก เร่งดอก สำหรับผมไม่ ไม่ถือว่าเปลืองนะครับปุ๋ยพวกนี้ ไม้ต้นไหนที่เรา ต้องปล่อยไว้นานๆนะครับ แล้วก็ใส่ไปนะครับ ใส่ไป นี่ครับ แล้วก็มีอีกตัวครับตัวนี้ก็ส่วนมากจะเป็น เร่งใบนะครับนี่สีม่วงๆนี่บำรุงใบทำให้ชวนชมมีใบ เยอะขึ้นนะครับ หรือว่าทำให้ชวนชมมีดอก เหมือนที่เขาเข็นไม้ขายนะครับ นี่ครับ หลังจากเสร็จแล้วก็จะเอา ดินที่ผสมไว้นะครับ กลบไปอีกรอบหนึ่ง ครับผม กลบไปครับ กดด้านข้างเข้าหา ด้านกลางตรงกลางนะครับไม่ใช่ละเรากดออกอย่างนี้ครับ กดนิดนึงครับนี่ กดแค่ให้เขาอยู่ตัวอยู่ทรงนะครับ รากก็ไม่ต้องไปเปิด ปิดไว้ก่อนครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นทรายนะครับทรายที่มีน้ำแล้วนะครับมันชื้นมันอมน้ำไว้ ผมก็ จะไม่รดน้ำนะครับ ถ้ามีแดดก็จะไปตั้งในแดด แต่ตอนนี้ไม่มีแดดครับ ก็เลยจะเอาไว้ในร่มก่อนพี่น้อง นะครับช่วงนี้มันเป็น หน้าฝนนะครับฝนมันตก แรงเกินไป เสร็จแล้วครับผมสำหรับชวนชมที่จะเอาไว้ทำพันธุ์นะครับ สวยงามครับ กระถางใหญ่แค่ไหนเราก็ยกได้ครับเพราะว่า เราลองก้นกระถางด้วยโฟมนะครับเพื่อการไหลดีของน้ำ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับผม